ยกบล็อกคิมมอน V สอง ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ตีสั่งคิมมอนแบบยกบล็อกมาปกติตีจำไม่ได้สั่งมายกบล็อกวันนี้ใครมาดูคลิปนี้ทุกคนใครที่ชอบคิมมอนทั้ง V ไหนก็แล้วแต่มาลุ้น Secret กันทุกคน มาดูกันว่าถ้าเรายกบล็อกแล้วโอกาสที่เราจะได้ Secret เนี่ยมันมีมากหรือน้อยทุกคนนี่ครับโอ้โหกล่องใหญ่มากหกตัวนะเราจะแกะออกมาทุกจุ่มเลยไม่ต้องห่วงนะครับทุกจุ่มเลยเริ่มเลยจุ่มแรกนะครับทุกคนตัวนี้นะครับเวลาใครอยากได้ว่าอยากได้ตัวไหนทุกคนติปล่อยต่อทุกตัวนะครับ Secret ติก็ปล่อยนะครับตัวละแค่เริ่มต้นที่หนึ่งบาทเวลาติลงอ่ามีไลฟ์นะครับไลฟ์สดนะทุกคนเข้ามาดูได้เลยนะครับอันนี้ติจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าติได้ตัวไหนทุกคนเราจะไม่เช็คการ์ดนะติไม่ดูการ์ดนะครับทุกคนมาตัวแรกกันเลยครับกลับมาแล้ว one two one two three อุ้ยน้องแมวมาจ้ะสวยมากทุกคนดูหน้าน้องคือแบบอุ้ยดูมีสร้อยมาให้ด้วยอ่ะเป็นน้องแมวมีสร้อยนะครับทุกคนอ่ะตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งครับมาตัวต่อไปคนเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ Secret Secret ไหมนะครับตื่นเต้นขอให้ได้ Secret สักตัวหนึ่งนี่คือการยกบล็อกนะใครที่ชอบจุ่มนะครับดูคลิปนี้กดใจด้วยนะตีจะจุ่มแบบรวดเร็วเลยนะมาเลยคิมมอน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 ไป อุ้ย น่ารักอ่ะคือนี้คือน้องอะไรน้องแมวน้องหมูน้องหมูมีถุงนะครับทุกคนถุงเงินกับน้องหมูแบบนี้ดูหางเป็นแบบยุยๆแบบนี้ด้วยนะครับนี่อ่ะตัวที่สองมาจ้ะไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดจ้ะ one two three จ้ะไปไปไปน้องหมีมาครับทุกคน สีจะแตกไปเนี่ยทุกคนน้องหมีน่ารักมากอุ้ยตุยตุยนุยนะครับแล้วก็แบบมีตัวแบบอะไรนะที่อุ้มกับตัวนี้นะครับน่ารักมากเราได้ใส่นะครับคุยตาน้องวาวมากคือคิมมอนน่ะตาเขาชนะเลิศมากแกตาเขาชนะเลิศสุดเลยมาต่อจ้ะ ขอ Secret ขอ Secret บุญภาวาสนาส่งขอ Secret แกะตรงนี้เลยแล้วกันมา บุญภาวาสนาส่งขอ Secret ห้ามดูไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด Secret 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 อุ้ยน้องแมวอุ้ย ทุกคนน้องน้องหมาหรือน้องแมวนี่ใครคอมเมนต์หน่อยมีกระดิ่งด้วยอ่ะน่ารักมากเลยมีกระดิ่งนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาเป็นเชือกแบบนี้แล้วก็มีหูนะครับอุ้ยน่ารักเนาะสีแบบว่าแบบเป็นขาวสวยมากเลยแกเออคือแบบเอาจริงๆคิมมอนยกบล็อกนี่ก็เลิศเลยอ่ะอีกสองบล็อกสุดท้าย อีกสองบล็อกสุดท้ายอีกสองบล็อกนับสิบนับเก้านับแปดนับเจ็ดนับหกไม่ดูห้ามดูการ์ดห้ามดูวิหนักๆนะหนักๆนะแอบแบบมีกลิ่นนะมีกลิ่นสีนะมีกลิ่นสีปั๊บไปจ้ะอ้าวตัวนี้ไม่ใช่สีแต่แบบโอ้ย เดี๋ยวถ้าตัวนี้ไม่ใช่เม่นก็คือ Secret แล้วฉันชอบเม่นมาก <laughs> ทุกคนนี่ครับน่ารักจังน้องเป็นแบบจิ้งจอกนะครับสีม่วงสีม่วงตุ๊กตาสีม่วงไม่ค่อยหาหายากนะทุกคนดูยิ้มแบบนี้เลยมา ตัวนี้ติดกัดขีดล่างเพราะติดคิดว่ามันเป็น Secret ถ้าไม่ใช่ Secret ก็คือ น้อง ก็ไม่ก็คือน้องอ่า มาทุกคน ตัวนี้ ติจะไม่ดูการ์ดอีกแล้ว ขอ secret วิวิแต่แน่นนะ แต่แน่นนะ แต่ดูทรงแบบ ดูทรงแบบตัวใหญ่นะทุกคนตัวใหญ่นะตัวเนี้ย น้องเมนจ้า และนี่คือผลผลิตใส่จานวางเรียงเลยครับกับคิมมอน V สอง ใครอยากได้ตัวไหนนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเวลาติดไลฟ์สดเข้ามาดูกันนะครับ หรือกดติดตามรอไว้เลย เวลาติดไลฟ์เนี่ยติดจะมาแจ้งนะครับใครอยากได้ตัวไหนรอเลยเม้นเลยอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์เลยครับย้ำนะว่าเริ่มต้นแค่หนึ่งบาทเท่านั้นครับ